หนุ่มนานอนหนาว ยามลมหนาวโชยมา กระทบกายาหนุ่มบ้านนาหนาวสั่น สุดจะทรมาน สายลมแผ่ซานหนาวเย็นยิ่งหนัก โอ้ละกายพี่หนาว ไม่ได้กี่เท่าที่เราหนาวรัก กลางดวงใจหนาวหนัก เมื่อยามคนรักแรมไกล จากนาไปนานหลายปี ลืมสิ้นแล้วสิหนุ่มบ้านนานาดำ ได้ไปกินซุปกินยำ ส้มตำน้องไม่สนใจ หนุ่มนาพะวงลงคอย หัวใจละห้อยแต่คอยคอยหา เพียบงอมจริงนะจอมใจ รู้บ้างไหม ว่าใครเขา คอย ใต้ร่มต้นสะเดา ทุกคราวเคยเคียงขวัญตา แต่บัดนี้สินา แก้วตาเลือนลาลับลอย เงาก็ไม่เห็น เช้าเย็นพี่ยังนั่งคอย สุดจะเหงาหงอย ปวดใจหรือไทยระทม ลืมแล้วหรือควันตา คำน้องสัญญาที่บ้านนาท้ายทุ่ง ไประเริงลงกรุง ทิ้งหนุ่มทุง ให้นอนคืนคม ยิ่งเมื่อโดนลมหนาว พี่ยิ่งหนาวเหน็บ เจ็บใจผสม มีแต่เพียงผ้าห่ม เป็นเพื่อนเราเมื่อยามหนาวกาย เป็นเพื่อนเรา แม้ยามหนาวใจ เป็นเพื่อนเรา เมื่อยามหนาวกาย เป็นเพื่อนเรา แม้ยามหนาวใจ หนุ่มนานอนหนาว ส่งความสุขมอบกำลังใจ ให้ทุกคนมีความสุข กับเสียงเพลงร้องสด กับบรรยากาศสายลมธรรม